สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Toy Rider นะครับ ซึ่งก็คือ รถของเล่นนี่นะครับ ที่เอามาบังคับก็คือประมาณว่าเราจะเป็นคนขับนะครับ บังคับรถคันเล็กๆน้อยๆคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ เกมนี้น่ารักดีนะครับ ออกแบบโมเดลได้ดีนะครับ Quick Race ก็เหมือนประมาณว่าเราเข้าแข่งเลยนะครับ โดยไม่ได้ต้องคำนึง ถึงว่าเราจะเลือกด่านไหนนะครับ ส่วน Select Level ก็คือเราเลือก Level ก็คือเลือกด่านนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันมีจนถึงด่านที่ 15 ด่านสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ 13 14 15 แล้วก็มา 16 เลยนะครับ เพื่อนๆ แต่จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ครับ ระหว่างเลเวลมันก็จะมีให้เราเก็บเนี่ยครับโบนัสด้วยนะ เพื่อนๆก็เข้าไปได้นะครับ มันก็จะมีให้เราแข่งเหมือนกัน เนี่ยครับ เกมนี้มันฮาด้วยนะครับ เพื่อนๆ ผมชอบมากเลยตรงที่ว่า นี่นะครับ นี่ <laughs> คอจอห์นวิกนะครับเพื่อนๆ <laughs> เกมนี้มันมีให้เราเรียกจอห์นวิกมาด้วยนะครับเนี่ยครับจอห์นวิกมันจะเป็นคันสีขาวคันนั้นนะครับเพื่อนๆในรูปในวิดีโอเล็กๆนั่นนะครับ มันจะนำหน้าเรานะ ให้เราขับประกบมันนะครับ แล้วมันจะยิงระเบิดใส่รถที่เป็นศัตรูเราหมายถึงเป็นรถคู่แข่งอะครับเพื่อนๆยิงจนเกลี้ยงเลยระเบิดแบบระเบิดหมดเลยนะครับฮามากเลยเพื่อนๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้ call kid นะครับ ก็คือเรียกเด็กมา เนี่ยครับ เรียกเด็กมา เด็กมาแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เด็กมันจะเอารถคันอื่นออกหมดเลยอะ่ะ ดูดิโหดร้ายไหม แล้วนี้เรียกตำรวจนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตำรวจมาแล้ว มันก็จะจับนะครับ นี่ก็คือเหมือนกับว่า stun รถคันนั้นไปเลยนะครับ ที่นำหน้าเราแบบว่าเหมือนประมาณว่าเราอยากจะแซงมันแต่ว่าเราแซงไม่ได้สักทีแล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แกล้งมันได้นะเพื่อนๆ ฮาดีนะครับ เกมนี้ แล้วก็นี้รถถังนะครับ power tank นี่เรียก power tank มาเพื่อนๆ ตุ้มยิงระเบิด ยิงระเบิดใส่นะครับ ก็ไม่ต่างกับจอห์นวิกนะผมว่า แต่จอห์นวิกก็ขับเร็วนะครับ รถคันนี้ยังดูช้าๆอยู่ แล้วนี่ก็คือ horse power นะครับ นี่ทำให้เราเป็นม้าควบดูดิวิ่งอย่างเร็วนะครับ วิ่งเร็วมากอ่ะเพื่อนๆดูดิครับ ไอพวกที่ว่าเป็นไอเทมพิเศษพวกนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยครับ มันสุ่มนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อนๆ มันสุ่มนะครับ อันนี้ bull power นะครับ ก็คือวิ่งวิ่งเป็นงัวเนี่ยครับ เป็นกระทิงกระทิงนะครับ เพื่อนๆ ชนแหลก แหกต่วยเลย <laughs> ฮา อันนี้นาฬิกาหยุดเวลาไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้นาฬิกาหยุดเวลาก็ทำให้คนอื่น stun ไปหมดเลย แค่นั้นเอง ส่วนนี้ก็ไนตัสนะครับ เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าทำให้เร็วขึ้นนะครับ รถวิ่งแบบพุ่งเป็นจรวดเลย ส่วนนี้ก็ freeze นะครับ ก็คือเราแช่แข็งเพื่อนข้างหน้านะครับ แค่นั้นเองให้เขาหยุดวิ่งชั่วคราว ส่วนนี้ก็ระเบิดนะครับ ยิงไปปุ๊บรถระเบิดเลย รถเพื่อนระเบิดตกเลยนะครับ ตกจากเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่ายิงแล้วรถคว่ำหงายไปเลยอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆแกล้งอ่ะแกล้งเพื่อน เนี่ยครับ แล้วนี่มันให้มีการอัปเกรดด้วยนะเพื่อนๆ อัปเกรดก็คือเห็นจำนวนวินาทีไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้คือ max แล้วนะครับ นี่ครับ max นี่ก็ max นะครับ เป็นเลเวล 99 นะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เป็นเลเวล 99 เลเวล 99 หมดนะครับ อันนี้ก็จอห์นวิกนะครับ เลเวล 99 ถ้าเพื่อนๆอยากใช้การ์ดพวกนี้นะครับ หรือว่าความสามารถพิเศษพวกนี้เราต้องซื้อนะครับ นี่เราซื้อเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ถ้าเราซื้อเรามีโอกาสที่จะได้นะครับ นะครับ เราซื้อนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเข้าด่านกันเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้รถนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไป สุดยอดเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มีให้เลือกเยอะมาก เนี่ยครับ นี่รถฟอร์มูล่าวันก็มีนะเพื่อนๆ สุดยอดเลย เห็นไหมครับ โอ้โห gas tank gas tanker นะเพื่อนๆ นี่ไอศครีม van รถไอศครีมก็มี นี่ Big Black นะครับ โอ้โห เพื่อนๆดู speed ดูอะไรมันนี่ครับ สุดยอดเลย เพื่อนๆต้องเลือกให้ดีนะครับ ว่าจะเอาความเร็วอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ นี่ลีมูซีน super limo โอ้โห red bus จอห์นวิกค่ะ สุดๆ ใช้นี้ซื้ออย่างเดียวนะครับ ตัว gem นะครับเพื่อนๆ โอ้ย อยากได้จอห์นวิกค่ะ โอเคนะครับ โอ้โห รถคันนี้ก็สุดยอด Phantom นะครับ พระเจ้าช่วย มันให้ซื้อได้ 2 อย่างนะครับ คือซื้อด้วยเหรียญทอง 100,000 กับซื้อด้วย gem 1,000 นะครับ เพื่อนๆ แล้วแต่เรานะครับ Phantom นี่สุดยอด speed แรงมากนะเพื่อนๆอันนี้เป็น handmade นะครับ อันนี้โกโก้ car โอเค handmade มีละ X car ความเร็วไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ นี่ส่วนใหญ่มันความเร็วไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมชอบ speed เยอะๆ เนี่ยครับ มีเฮลิคอปเตอร์ เรือก็มีหมายถึงว่าเป็นเครื่องบินนะเพื่อนๆ <gasps> อะไรเนี่ย เครื่องบินเอามาแข่งงี้ก็โกงดิ ใช่ปะ อันนี้เฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่ speed ยังน้อยกว่าของจอห์นวิก car อีกอะพระเจ้าของ Phantom นะครับ เดี๋ยวผมซื้อเฮลิคอปเตอร์นี้แล้วกัน เนี่ยครับ ผมชอบคันนี้ ซื้อได้เงินดีกว่านะครับ180,000นะเพื่อนๆ เหรียญทองนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมเอาจอห์นวิกแข่ง <laughs> เอาจอห์นวิกแข่งนะครับเพื่อนๆฮามากเลยเดี๋ยวผมเลือกเลเวลก่อน เลเวลที่1เลยให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยว select car ก่อนลืมเลย จอห์นวิก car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  อยู่ไหน โอ้โหรถคันนี้ไนตัสพระเจ้า ไพเมาส์ล็อกนะครับ อุ้ยมีหนามด้วยรถคันนี้สุดยอดเลย นี่ฟอร์มูล่าวันนี้ยังสู้รถจอห์นวิกไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหเนี่ยครับจอห์นวิก select แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็แข่งกันเลยนะครับ นี่ไปแข่งกันเลยไป โอ้โห เป็นระเบิดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับทางขวามือเห็นไหมครับตรงกลาง อันนี้เป็นระเบิดนะครับ อุ้ยรถแรงมากอ่ะเพื่อนๆ โอ้ รถแรงสุดๆ อันนี้ระเบิดนะครับเนี่ยเราลองยิงดูเห็นไหมครับจะทำให้เพื่อนๆเขาสตันไปเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อกี้ผมเก็บ item ที่ว่าเป็นน้ำแข็งนะครับตอนนี้ผมมี รถมีความสามารถพิเศษก็คือยิงน้ำแข็งนะครับดูจากทางขวามือตรงกลางจอนะครับเพื่อนๆอุ้ยรถแรงมากขอบอก ก่อนที่ผมจะซื้อรถจอห์นวิกนี้ผมใช้รถแบบคล้ายๆ เฟอร์รารี่นะครับเพื่อนๆสุดๆเลยอ่ะโห นี่เนี่ยระเบิดนะครับอันนี้ไฟนะครับไฟระเบิดเป็นระเบิดครับโอ้ยโอ้โหเกือบ ตกเกือบตก ตกดะโอ้ยนี่ผมตามท้ายพวกนี้แล้วเหรอเนี่ย แสดงว่ารถแรงจัดเลยนะครับเพื่อนๆหมั่นไส้ก็ยิงระเบิดใส่นะครับแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะครับถ้าหมั่นไส้เพื่อนก็ยิงระเบิดใส่จบ ไอ้เกือบล่วง อุ้ยรถแรงจริงอ่ะยอมรับเลย ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับตรงกลางเห็นไหมครับตรงกลางหน้าจอข้างบนนะครับบนสุด มันใกล้ถ้วยรางวัล finish นะครับนี่ถึงแล้วนะครับ โอ้รถแรงสุดๆสุดจริงๆอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ได้รางวัลแล้วนะครับ โอ้ยสุดๆเลยอ่ะ นะครับอันนี้เป็น stage ที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน play เลยนะครับ มันก็จะรูปแบบมันจะประมาณว่า map มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อุ้ยเครื่องแรงจริงๆเพื่อนยอมรับเลย รถจอห์นวิกนี่เครื่องแรงสุดๆ speed มันโอ้โหแบบเต็มประหลอดเลยนะครับแล้วรถมันเลี้ยวแบบว่า ยังไม่เจอ item ที่เป็นจอห์นวิกด้วยกันนะครับ <laughs> ผมใช้รถจอห์นวิกแล้วก็ item นี้ยังไม่มีรูปจอห์นวิกนะครับถ้ามีนี้ผมบอกไว้เลยฮาเลยนะครับเพราะว่ารถมันสีเหมือนกันรถคันเดียวกันเลยแหละ มันจะวิ่งคู่กันเลยเพื่อนๆฮามาก อึ๊บโอ้โหรถแรงจริงเพื่อนเนี่ยผมแค่แตะนิดเดียวเอ้ยเกือบหลุดขอบ แค่แตะนิดเดียวนะครับกดปุ่มนิดเดียวเองอ่ะมันพุ่งเลยนะครับเพื่อนๆสุดๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นให้4 lap นะครับหมายถึงว่า4 stage นะครับเพื่อนๆอันนี้ stage ที่2โอ้เครื่องแรงจริงยอมรับเลยสุดๆสุดๆเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคันอื่นบ้างก็ดีโอ๊ยโอ้โหล้มเกือบ เนี่ยทางมันจะงงนิดนึงนะครับเพื่อนๆพยายามอย่าเหยียบคันเร่งจนแบบมิดเกินนะครับนี่แสดงว่าผมตามท้ายมันมาแล้วเนี่ยอ๋อเด็ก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  item เด็กนะครับ นี่เรียกเด็กมาเลย เดี๋ยวเด็กจะเอารถคันนี้ไปนะครับ อ้ายดูมันเบียดผมดิร้าย แสดงว่าเราต้องรีบกดนะครับอันนี้ระเบิดเฉยๆไม่มีอะไร เด็กเขาจัดการอยู่ข้างหลังนะครับนั่นๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามีศัตรูคนไหนหลุดไปนี้คือเด็กเขาจับหมดเลยนะครับทำให้เราสามารถ ไปได้สบายนะครับ เนี่ยนะเขาจับอยู่ที่มือเพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อกี้ มันเร็วนะครับชนะแล้ว ไวมาก เร็วกว่าทุกทีเลยนะครับ โอ้ยสุดๆเลยอะ ไวจริงโอเคต่อไป stage ที่3เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผม play เลยแล้วกัน โอ้โหสุดๆเลยรถจอห์นวิกนี้เร็วมาก พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า เยอะมากความแรงโอ้โหดูเบียดกันเบียดกันเพื่ออะไร เบียดกันเพื่ออะไร เอา เบียดกันเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้เจ้ารถขยะคันนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ดูมันนำหน้าไปดิเพื่อนๆมันไม่รู้ว่ารถจอห์นวิกเราแรงแค่ไหนเดี๋ยวเอาระเบิดไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ซ่าดีนะ นี่ผมมี item แช่แข็งแล้วนะครับเห็นไหมครับรูปสายฟ้าเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงกลางจอ โหเลี้ยวเนียนจริงๆรถคันนี้ยอมรับเลย ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เป็นเฟอร์รารี่นะครับ ก็เลี้ยวเนียนมากเลยเพื่อนๆ คือเกาะถนนหนึบเลยอะ หนึบมากไม่หลุดโค้งเลยครับหมายถึงเฟอร์รารี่นะโอเคมากแล้วเวลาจำขึ้นไปนี้เพื่อนๆอย่าให้รถมันเหาะเยอะเกินนะครับไม่อย่างนั้นตกขอบนะเพื่อนๆหมายถึงรถมันไม่ใช่ตกขอบคือ มันพลิกคว่ำอะครับ มันจะหงายอย่างเงี้ยแล้วรถมันจะโค้งลงไปเรื่อยๆจนหน้าหงายลงไปจนแบบว่า รถตีลังกาครับแล้วสุดท้ายเราก็ต้องเหมือนกดให้มันเริ่มใหม่มันเริ่มใหม่ได้ไม่ยากนะครับเกมนี้หมายถึงว่า respawn มาใหม่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผม respawn ให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับ อ้าว อ๋ออันนี้คือตัวนี้นะครับ เลือกที่เราซื้อมานะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่เลือกดีกว่า นี่ขนาดผม ดูนะครับ ดู item อ่ะ ก็ยังไม่มีใครมาแซงผมเลยเพื่อนๆ ก็ยังเป็นที่1อยู่นะครับ 1/4 เพื่อนๆเห็นไหมครับ คือเราอยู่ลำดับที่1นะครับ มีทั้งหมด4คันที่แข่ง เกมนี้ไม่ได้สามารถเพิ่มจำนวนคันได้แล้วนะครับโอ้ทำไมเอียงอ่ะ ไม่สามารถเพิ่มคู่แข่งได้มากกว่า4คันแล้วนะครับ ต้องรอให้มันหงายเดี๋ยวผมจะได้กดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มัน respawn ใหม่เป็นยังไง ต้องทำให้ตกขอบ มันใกล้ถึง อุ๊ยโหใกล้ถึงเส้นชัยละ น่ามีรถตามผมมาแล้วคันหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวให้ถึงเส้นชัยก่อน ขึ้นแม้บนนี้ก็เส้นชัยแล้วนะครับ นี่ถึงแล้วเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้ว เดี๋ยวไว้เดี๋ยว respawn ให้เพื่อนๆดูอีกทีละกัน ถ้าผมล้มคว่ำนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันไม่ได้ล้มคว่ำเลยอะ ได้การ์ดจอห์นวิกมาแล้ว นี่เป็นรูปหัวกะโหลกแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อันนี้คือ stage ที่4แล้วนะครับ โอ้โหรถคันหน้าผม มันมีไซเรนด้วยอะ อะไรอะทำไมมันมีไซเรนน่ะรถคันนี้ โอ้โหรถหวอ เป็นหวอนะครับ โอ้โหดูมันจี้ตูดผมมาดิ หลายใช่เล่นเลยนะเนี่ยพวกนายเนี่ย มาเด้มาเด้มาเด้เรารถจอห์นวิกนะรู้จักเปล่ารถจอห์นวิกอะ เดี๋ยวเหอะ <laughs> ฮานะครับรถแรงมากเพื่อนๆรถจอห์นวิกนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ โอ้โหแรงจริงๆแล้วเลี้ยวแบบ เนียนอะเลี้ยวเนียนนะครับคือเกาะถนนหนึบเลย ไม่สะบัดไม่หลุดโค้งนะครับ ไม่หลุดโค้งเลยเพื่อนๆเลี้ยวนิ่มมาก อันนี้ทางใหม่ผมจำไม่ค่อยได้นะก็เลยยังไม่ค่อยกล้าไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ผ่านไปอีกสักแลบหนึ่งก่อนก็คือสักแลบหนึ่งก็คือรอบหนึ่งนะครับให้ผ่านรอบหนึ่งก่อนก็จะหลุดโอ้โหนี่แหละหลุดเลย อึ๊บ โอ้โหใส่ก่อนโอเคมีรถตามหลังมาละ เลี้ยวเนียนๆนะเพื่อนๆ ต้องเลี้ยวเนียนๆนะครับปุ๊บโอเค นี่แลบที่4นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบที่แลบที่4นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะดูแลบที่5 6 7ในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรถคันใหม่อุ๊ย Bug Killer นะครับ <laughs> เป็นยาฆ่าแมลงนะเพื่อนๆเมื่อกี้เหมือนเชลท็อกเลย เกมน่ารักดีนะครับออกแบบเลเวลมาแล้วก็ รถตำรวจเจอแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่มีใครแซงหน้าเลยอะดิก็เลยไม่รู้จะใช้ยังไง เดี๋ยวผมเรียกรถตำรวจออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับมาแล้ว นั่นนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมาแล้ว รถตำรวจ เดี๋ยวถ้ามีใครตามท้ายผมมานี่ซวยนะครับบอกไว้เจอรถตำรวจโดนตำรวจแช่แข็งนะครับแช่ฟรีซ เกมน่ารักดีนะครับเพื่อนๆดูออกแบบจานชามออกแบบเนี่ยครับ พวกเครื่องปรุงพวกอะไรทั้งหลายแหล่ เอ้าแล้วทำไมรถตำรวจมาอยู่ตรงนี้กะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ แล้วรถคันอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ยอันนี้คือหมดรอบมันแล้วนะครับมันก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆโอ้มันฝรั่งน่ารักมากเนี่ย bug killer เพื่อนๆ <laughs> แมลงมันน่ารักมากเลยเมื่อกี้ที่อยู่บน ขวดมันนะครับน่ารักดี โอ้ไม่หลุดโค้งเลยเกาะหนึบมาก ถึงแล้วนะครับข้างล่างนี้ก็คือเส้นชัยแล้วเพื่อนๆถึงแล้ว ไหนดูคนที่2ห่างกับผมเท่าไหร่ อันนี้แลบหนึ่งผมวิ่งทั้ง3รอบเนาะก็2นาที39วินะครับโอ้โหคนที่2ทิ้งห่างนานเหมือนกันแฮะ คนที่2ยังไม่เข้านะเพื่อนๆนานมาก ผมไม่รอละ ได้ยินเสียงวอร์มมันมาละ โอ้มันมาช้ามากเลยอะเพื่อนๆ โอ้โห สุดๆ เดี๋ยวผมขอดูแลบนี้แล้วกัน อันนี้คืออะไร เอ้า long car อ๋อ use sport car only beat other อ๋อใช้ sport car อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ เอ้าแล้วผมจะได้ใช้ไหมเนี่ย sport car เหรอ เป็นยังไงอ่ะ งั้นก็ต้องเอารถธรรมดาเนี่ยครับ คันนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูนะเพื่อนๆ อ่ะ มาละ ได้นะครับ sport car ว้าว sport car กันหมดเลยเพื่อนๆอันนี้ก็คือตัดกันที่ฝีมือแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถ sport car เหมือนกันหมดเลย เนี่ยเลี้ยวหนึบมากนะครับเพื่อนๆ เฟอร์รารี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฟอร์รารี่หรือแลมโบนะครับ เลี้ยวหนึบ นี่ต้องแซงให้ได้นะครับหรือถ้าเพื่อนแซงไม่ได้ก็ ใช้วิชามารนะครับ <laughs> ยิงระเบิดใส่มันเพื่อนๆใช้วิชามารนะครับ แต่เกมนี้ดีนะครับตรงที่ว่ารถที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ยมันไม่ยิงเรานะครับแปลกเหมือนกัน จริงๆมันควรจะยิงเรานะ เพราะมันจะได้สนุกนะครับแต่นี้มันไม่ยิงเราเลยอ่ะ นี่ผมนำแล้วเนี่ยยังไงก็ชนะหนึบมากเห็นไหมครับเพื่อนๆเลี้ยวแบบ เลี้ยวเหมือนจับวางอ่ะ เลี้ยวปื๊ดปื๊ดเลยนะครับรถคันนี้แบบสุดๆเลยผมชอบนะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นแลมโบนะผมว่า เลี้ยวแบบปื๊บปื๊บเลยอ่ะเกาะถนนแบบสุดๆนะครับไม่หลุดไม่โค้งไม่อะไรเลยเพื่อนๆดูนะครับ เมื่อกี้ขนาดจะหลุดแต่ไม่หลุดนะครับ เกาะหนึบมาก การทรงตัวแบบสุดยอดมากเลยรถคันนี้ผมบอกไว้ ถ้าเพื่อนๆเก็บตังค์ได้หรือยังไงนี้ผมบอกไว้เลยนะครับห้ามพลาดนะคันนี้ผมชอบมากเลยเห็นก็ ชอบเลยนะครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอ่ะดูเลี้ยวดิ เลี้ยวหนึบมากอ่ะเพื่อนๆ เพราะรถมันแบบแบนราบเกือบ จะคูดกับพื้นแล้วอ่ะแล้วแบบว่าการทรงตัวนี้แบบสุดยอดอ่ะเป็นเยี่ยมเลยนะครับการทรงตัวมันแบบนิ่มสุดๆ ถึงแล้วนะครับเส้นชัย ไวอย่างกระจับวางแป๊บเดียวเองเห็นไหมครับชนะแล้ว โอ้โหแค่1นาที39วิเองนะเพื่อนๆไวสุดๆดูที่2ยังไม่เข้ามาเลยเพื่อนๆนาน โอเคนะครับ นี่คือรางวัลที่เราได้นะครับ มีแต้มอันนี้เป็นการแข่งแบบโบนัสนะครับเพื่อนๆอ๋อโอเค เนี่ยครับก็เกมมันก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมจะทำแลบที่คือเลเวลให้แค่เลเวลที่1ถึงเลเวลที่4นะครับเลเวลที่4เนี่ยจะเป็นรูปหัวกะโหลกนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้ Toy Rider นะครับเดี๋ยวมาดูคลิปที่2นะครับเพื่อนๆจะเป็นเลเวลที่5ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ